ค่ะเมื่อเราเข้ามาที่หน้าของคปภ.แล้วนะคะ ก็คลิกถัดไปนะคะ ก็จะมีให้อ่านรายละเอียดในกรณีแรกนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ กรณีแรกคือได้ยื่นความเสียหายแล้วนะคะ กรณีที่สองก็คือซื้อประกันภัยใหม่กับทิพยะนะคะ ก็คือประกันยังสามารถเลือกใช้สิทธิ์ต่อได้อยู่ ตัวนี้จะได้ความคุ้มครอง สามแสน บาทในกรณีภาวะโคม่าจากการติดเชื้อนะคะ แต่คนไข้ต้องเอาแต่ต้องอายุไม่เกิน หกสิบ ปีนะคะ แล้วก็ถ้า หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้า ปีจะได้รับวงเงินคุ้มครอง สามหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้เราก็คลิกอ่านรายละเอียดได้ การซื้อประกันภัยใหม่ต่างๆนะคะ เมื่อเรารับทราบข้อมูลแล้วเราก็คลิกสิทธิ์ดำเนินการนะคะ เมื่อเราดำเนินการนะคะ ก็จะดาวน์โหลดมาที่หน้ากรมธรรม์แล้วก็ลงเลขที่บัตรประชาชนตัวเองไปเลยนะคะ ก็ปกติเราก็จะให้กรอกข้อมูลนะคะ แต่พอกรอกข้อมูลแล้วเนี่ย ถ้าเรามาคลิก search เลขที่บัตรประชาชนแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ว่าเขารับทราบเจตนาของเรานะคะ ในการใช้สิทธิ์กรมธรรม์นะคะ ซึ่งของอันนี้กรณีซื้อประกันใหม่กับทิพยประกันภัยนะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่ระบบออนไลน์ของทิพยะได้เลยนะคะ ในระบบออนไลน์ของทิพยะก็จะลิงก์มาเลยในการเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลนะคะ โดยการระบุเลขที่ประชาชนของเราเองนะคะ แล้วก็ระบุกรมธรรม์ของเลขที่กรมธรรม์ของบริษัทเอเชียประกันภัย ซึ่งเราก็ copy หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวอักษรแรกจนถึงตัวอักษรสุดท้ายในกรมธรรม์เอเชียที่เราได้รับนะคะ แล้วเราก็คลิกนะคะ อีเมลที่ติดต่อได้นะคะ เบอร์มือถือ ส่วนชื่อนามสกุลเนี่ยจะจะลิงก์มาอัตโนมัตินะคะ ตามเลขที่บัตรประชาชนที่เรากรอกนะคะ เราอาจจะต้องมีการลงที่อยู่ซะหน่อยนะคะ แล้วก็คลิกยอมรับเงื่อนไขนะคะ เมื่อคลิกยอมรับเงื่อนไขแล้วจึงจะกดถัดไปได้นะคะ แล้วพอเรากดถัดไปเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอในส่วนของกรมธรรม์ความคุ้มครองนะคะ ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่ แล้วก็รอรับกรมธรรม์ทางอีเมลได้เลยค่ะ